สวัสดีครับผมอีกครั้ง Whatta Fak แคชแอนรีวิวนะ วันนี้วันสี่คนผมน้องเน็ตน้องโจน้องเป้เสียหายดิ
ครับเป้ครับยีดแค่
ไอเฮีย เอ็กซ์ ทู ว่ะ เอ็กซ์ วาย ทู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สี่คนนะ
มาสี่คนเลยวะ ไม่ไหวคุณผู้ชมเล่นสามคนขนาดจิตนะฮะต้องเล่นสี่คนแม่งเล่นห้าคนลำบากยิ่งหาย เฮ้ยทำไมกูมาเจอทีมอย่างนี้ด้วยวะ ฮีโร่อย่างเจ๋งอะนะฝั่งผมอยู่ฝั่งเฮลบอลนะ ก็จะมีกีเซียดนะฮะโลสโตนแซนเวดนะฮะฟิสเกเชลโปรเฟต ส่วนฝั่งลีเจนมีเลลี่แบ็กสมิธพิสเลนในเฮาพาราไซ หนักว่ะบอกตรง
บังตรงนะคุณผู้ชม
บองตั้ง หนักจริง
ฉันรักเธอ
หนักสัตว์อะ
เออแล้วเน็ตโนไปนะขอไปลงมา
แซนไปบนดิแซนไปบน เราไปล่าง พี่ฟ้าอย่าลืมหวานนะจ๊ะ
เออ
เออหาอาภาสองละเซ็งเงา
มาคนคิโม
บังตรงฉันรักเธอ
พีอัพรีมานะหนึ่งนะเว้ย
น้ำพันจะเอาฮอกกี้เจกินเตะ
ด่านกากเนโนซื้อคอมเร็วๆเร็วๆซื้อโน้ตบุ๊ก
มาเด้
อ้าวพี่ฟังไม่อัพไม่อัพไอ้นี่อ่ะอัพแข็ง
แข็งเนี่ยนี่แข็งไง
โอ้เหรอ
อ้าวมึนแล้วโจ้
คุณก็กลางไปซี่มาสามสามแก๊งอะแก๊งอะทำไมอะทำไมอะ
ไม่รู้พอดีเห็น นะครับนะครับนะครับ
แกงแกงแกง กูปิดเสียงว่ามึงกัน
นี่นะ
นั่นไง
โอ้
เอาดิเป๊ะ
โอ้
เอาดิ
โอ้ โอ้โอ้
เอาดิ
โอ้ โอ้ โอ้
หาบมีก็
ง่ายๆเองอะ
ตี
เข้าทางตีนทั้งนั้น ลอยได้ไหม
ดึงคลิปได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยวตีคีบเอาให้คีบมันออกมา ล่างหายหนึ่งนะ อืม
ไหมเออดีดีดีลากคลิปเข้าบ้านไป
อืมเอาเด เอาเดสายลอยโว้ยรู้จักเปล่า อืมปล่อยมันขึ้นมาโจ้ยมึงออกมา ให้มันออกมามันเดินออกมามันก็รู้เรื่อง
บังตรงฉันรักเธอ
เอานะเอานะเอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป้เออ
ปั๊บ
เออ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
แข็งอะ
แข็งแล้วแข็งแล้ว
ปั๊บ
อย่างเงาเนี่ย
หาทึกไอหาทึกไอ
เออจบสวย
หาทึกไอ อ่า
อะไรวะโจมพูดอะไรมึงวะตีกันชิบหาย ในที่สองครึ่งนะฮะสกอร์สุดสองนะก็ดีต้นเกมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำใจแล้วคุณผู้ชม รอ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 รู้เรื่องแล้ว โอ้ตา
อ่าไง
สาม บวกเลยบวกในป้อมมาแหละเวลสามเอง
น่าจะเข้าแล้วนะ
เออ
หันมา
ไปเลยจ้า
เออ
ยิงป้อม
ไหนอ๋อยิงเออนั่นเอากูเสือกได้แล้วงั้น
ป้อมเออ เปเปเปป้อมป้อม ยามีก็มานี่
อืมครับจะตายอ่ะ
เสือกได้แล้วงั้น
ยา
นี่ไม่ได้ไม่ได้ไปยิงก็ได้น้ำแข็งมันติดน้ำแข็งท้องอะ
เฮีย
รู้สึกไม่สนุก เนื่องจาก ท้ายเกมมันชอบแพ้นะต้นเกมมันก็สนุกงี้แหละ คือก็พักหลังนี้สนุกไม่ออกคุณผู้ชม
มาแก
มาอีกแล้วไม่ไม่ไม่เลิก
ออกมาเลย
เราดูสิกันครับ
หาย
ตายอะไรวะแผนกู เฮียสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไอสัตว์สวยแล้วสวยแล้วไอสัตว์สวยแล้วสวย
บาป
สวย สวยแล้วไอสัตว์
ได้ได้ก็เปะ
เฮ้ยเรลี่มาว่ะเดี๋ยวไปทางนู้น ไม่รอพี่วะ
เอ้ย ตอบ
ได้อยู่เปะ
ไอเป้ได้นะ
กลับกลับกลับเลย
เออออกมาเถอะ
โอ้ โอ้โหแล้วใส่
ถ้าเอาเอาเพกซิเลนถ้าเอาเอาเพกซิเลน
ตาย
ถ้าเอาเพกซิเลนถ้าเอาเพกซิเลน
ตาย จะเล่นให้จะเล่นโบ๊ะไหม
ไอ้เป้มันจะตายเออดีมากเนี่ยไอ้เป้ไม่งมึน
Homicidal!
เออ
โอ้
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 โจ
โอ้
สวย
โอ้
แบ็กมิดแบ็กมิดแบ็กมิดได้
โอ้ โอ้ เออเน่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 โอ้โอ้
แทงดิเน็ต
โอ้
เวนไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
ไอ้เจ็ดอ่ะ อันนี้
ได้ได้สู้ได้สู้ได้สู้
เออเออ
เออสวย เออ
สวยสวย
เออเออแม่งมานะหมดอ่าเรลลี่ นี่ตัวปลอมกูบังเหี้ยขวางคลองไอ้สัตว์ขวางคลอง
ไอ้ไอ้เหี้ย
เจ็ดก็
ไอ้เหี้ยตัวจริงเกิดตัวจริงเกิดยัดแม่ไม่ทันเห็นเออสวยอยู่
บอกบอก
Absolutely spiffy.
เสียงคือ
จังไรสัตว์ไอ้
ไอ้เหี้ยตัวจริงไงเนี่ย
ตัวจริงมันเกิดแล้วทีเวลาฮีโร่เกิดมันจะไอ้กลับไปใช่ไหม
อ่า
เออพี่อุตส่าห์เอาบังบังบังแป๊บตัวจริงเกิดไอ้เหี้ย
เจ็ดเด้อ
กลับไปไอ้ไอ้โจ้วับมาโจ้
ไม่มีตังค์วะ
โอ้ยคีบแม่งตามกู ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งรอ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 ไปมัน
แต่ไม่ใช่ จะรองเท้าแล้วไหม
เอ้โจ้บอกโจ้บอกเลยโจ้ โจ้บอกเลย
จบ
โบโบโบ โบโบ
อืมไปไหนอ้าว
โบ โบ
ไปไหนอ้าวไปไหนอ้าวไปไหนอ้าว
ว่าได้ก็
สวยเออ เยี่ยมว่ะในที่เก้าแล้วทำได้ดีทำได้ดีทุกคน อย่างนี้ก็ดีหน่อยเฮียเล่นกันสี่คนเล่นกันสามนี่แม่งปวดหัวชิบหาย วับ
หานั่นในยืนอยู่กลางอย่างเดียว
One of your
นี่โล
ว่าจะออกเอง
structures is under attack.
เดี๋ยวพี่วาดหลังป้อมเลย นั่นไงนั่นไง
ฮะ
อ
โอ้
ก็พอแน่นอน
ืมไอเน็ตยิงไอเน็ตยิงโดนนะ
ตายแล้ว
แม่งนูบสมชื่อ
เมื่อกี้ยังชมนี่มาดาแล้วเนี่ย
เขามันกระตุกมึงเล่นร้านเกมไม่ใช่กันเหนียวให้เน็ต
The Hellborn have destroyed a Legion
บนเลยปะเฮ้ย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 
โอ้มีคนมีคนมีคน
tower.
โอ้โห
เฮ้ย
เอา เอา
ได้อยู่สวย
เอา
เป้พี่มา
เนี่ย อะไรของมึงวะ
สู้เลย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 
สู้เลย สามวิสามวิ
ไหนเข้าคลิป
ตัวนั้นตัวนั้น
เออบังกันเนี่ย
เฮีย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 
เอาชิบหายละ
ตีคลิปตีคลิป
สวย สวย
โอ้โห
ได้อยู่เลย
เฮ้ยมาช่วยได้เปล่าไอ้ขโมยน่ะ
เดี๋ยวไป
วาร์ปมาได้เปล่า
ไอ้เนี่ยบาตามตามได้น่ะ
ได้อยู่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 
อ๋อได้เข้าปลาเข้าปลาอย่าไปเดินเออไปได้
สวย สวยออกมา
หัวตุ๊บ
โอ้ยไม่เรียกกันไม่มานะเราอะ ฟาร์มจังเลย แหมพ่อยอนักฟาร์ม
เจ็บว่ะมันมา
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
มันจะ
ใส่ดิใส่ดิ
ไหน
One of your structures is under attack.
โชว์ดิ ฟาร์มเป็นชาติ โชว์ดิโจจิกแก๊ส นี่ไงได้อยู่แหมนี่ก็ไม่ว่าอะไรหรอก
โอ้จะโมงอ่ะ จะโมงอ่ะ
นาทีที่สิบเอ็ดคุณผู้ชมทำได้ดีมากนะครับสกอร์สี่ต่อสิบสองแข่งซูซีดูดีเลยทีเดียวคุณผู้ชมไม่รู้ว่าสายน้ำตะวันออกหรือตะวันตกจะชนะไป
ดูสิดูดิไอ้เขามาว่าจะได้ซูซีดูดิแม่น้ำบ้าน
<laughs> เดี๋ยวพี่ออก พี เค ให้มัน
บอกออกบอกออกอย่าไปออกพอตังค์บอกเคยจะวาน
เฮ้ย หวานไปแล้วเดี๋ยว
ไอ้บอกเคยจะซื้อ
เดี๋ยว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 ใส่
แตก
skill ก่อนใส่ skill นี่ นี่ให้เน็ตเลยนี่ฟักได้เนี่ยไม่ตี
Homicidal!
กากกากแอะยอมล่าช็อตว่ะ
นักนะ <laughs> กูไม่ได้ตีอะไรทักอย่างน้ำแข็งมันหลอยเอง
เน็ตโดกากาก็แอะเน็ตโดบ่คิวแอะ
เออมึงไม่คิวไว้เน็ต พี่อุตส่าห์ไปตีแล้ว <laughs> บอกอ๋อบอก
อ๋อ
มิสเหรอ skill สองกูจะทำงานไง
เน็ตโดกากเงา
พี่ฟักพี่ฟักคิวเยอะระวานหน่อยครับ
โจ ครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ได้
เอาเอา
พี เค ไปนึงพี่ได้ พี เค ให้พี่ได้สมหวังกัน เดี๋ยวพี่เข้าไปเปิด ulti แบบงามๆใส่แกงใส่แกง
อ๋ออันอันนี้อันนี้สายแก๊งใช่ไหมไม่ใช่สายซับ
ไม่ทับแล้วไม่ทับแล้ว
อ่าโอเคโอเค ก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวดิ
เน็ตตัว
พี่จะแก๊งกันขนาดนี้ก็ได้เอา
อ้าวเฮีย
ช่วยแล้วรอแป๊บ
เฮียสวยอะภาพจับเลย
สโลว์ได้ไหมสโลว์ได้ไหม
ได้แล้วรอดอยู่นะเดินมากันนะเดินมา เออเดินมาเดินมา ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยรอดรอด เฮ้ยไม่เดินเข้ามาขโมยนี่วะ
ระวังอย่าเดินตรงอย่าเดินตรง
อืมได้อยู่ได้อยู่ เออ skill ดิ
อ้าวบางเงา
เดี๋ยวใส่เนี่ย
ต่อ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 
มีแข็งไหมมีแข็งไหมแข็ง
แข็งแข็งแล้ว
Like O M G!
สว ยอู้บิ๊กแบ
จะเปลี่ยนคลิปหรอค
ง
ลิปอะไรมันไปเปล่า
go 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 เลียสไตล์เขาจะมีอะไรนะ G Dragon จะมาประเทศไทยไหมเนี่ยเนี่ยพี่สาวกโคเรียเข้าใจว่า <laughs> พูดเล่นคุณผู้ชมผมฟังเอ่อ Virgin Hit นะเขาประกาศก็ได้ยินก็เอามาพูดอย่างนั้นแหละผม
อ่ะ
ผมเป็นคอเพื่อชีวิตนะคุณผู้ชม
ต่อไปอย่างนี้นะก่อน
The Hellborn have destroyed a
ไม่
เอาหัวโมง
Legion
เช้า
คีบ
tower!
วันหนึ่งมีคนพบศพน้องเป้นอนตาย
เกียด
เขียนละหากลับบ้านหาไปเล่นแรกนะลอกละ
อยู่ที่ใต้สะพานเออ
ตาขาด
รออยู่
พอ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 
ขาดตอนผู้ชมครับ ติดแรกครับ
แต่แค่
เล่นเอาผล
กูเก้าเก้าสี่วันกูเก้าเก้าอ่ะไอ ไอแองเจิลอ่ะ
อืมอืมขอลองกันเล่นหมด
สวยอ่ะ
One of your structures is under attack.
วัน เปิดไปเฮียนเตะ
ลูก
เน็ตเน็ตเน็ตไปล่างเน็ต
เนี่ยไปล่างผมนี่จะออกบนก็เหมือน
เดี๋ยวพี่ไปบน เอาป้อมบนแล้วป้อมบนเลยเนี่ยให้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 เลดฟาร์มล่างดีกว่าเขา ulti มาได้ ป้าเรามา gank ได้ละไอ้นั่นน่ะเราอะมาได้ละช่วยกันหน่อย
เออหลายหลายหลาย
นี่ มาหมดแล้วในทีมมันอะเดี๋ยวเรามัน smoke เสร็จอะพี่จะเข้าไปพี่จะเปิด skill ให้เดี๋ยวสุดท้ายพี่จะ blink เข้าไป เน็ตมี ulti ฮะสวย
แล้วหีบกดไปไหนนะ
เออนะมันอยู่เหมือน ยังไงยังไง เอาจะดีเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฟังพี่ฟังระวังนะ
สุยอ่ะเขาเรียกว่าสุยรู้จักไหม
มีบิ้งอะไร
มีแล้ว พร้อมจะ ulti มึงต้องเปิดพี่คนสุดท้าย
ได้ยังไงก็ได้
อืมไงก็ได้อ่ะเหมารวมมัดรวมมาเลยอ่ะ
อ่า
โจไปไป
ไงก็ได้
ใจเย็นกะ
ได้ละ
One of your structures is under attack.
ได้นี่
ตายนะโอ้ได้อย่างงั้นกู
D.Va!
มีคนลงอ่ะ แม่งงั่งที่หายนี่ งั่งเหรอฮะ อืม right นะคุณผู้ชม
อุโดนดึง
โจมเฮียอะไรมึงวะไอ้เฮียตายกูเกือบไป
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ในเฮาในเฮาหลัง
ในเฮาหลังอ่ะ
ตายอ่ะ
เคเป้อย่าหลอกพี่
มากะมากะตายเนาะ
เออมาตายอ่ะ
เชิดเปิ่นยานี่
ขอได้ไหม
มาซิ
ขอ
มีไหม
One of your structures is under attack.
ไอ้ชาเลยล่ะไปเล่นแรกอยู่แอะ
อืม
<laughs> มึงรู้เปล่าพี่ขี้โลกดูพี่กินยาที่สี่ห้าสี่ห้าน่ะ เดี๋ยวพี่ออกอะไร
เฮียเกียดเอาหัวมงคลิป
บี เค บี เดี๋ยวเอาหวานให้
ดูความโจ้ความโง่ของน้องโจ้สิคุณผู้ชม
เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมเลย
ยอมไหมเด้อ
เกียด
เห็นรับละ
ว้า
อ่า
ห้า
Barna wins!
สิบห้านาทีอยากฆ่านี่จ้ะอยากฆ่านี่วะช่วยพี่หน่อยดิ ไอเน็ตเน็ตเดี๋ยวอันตีมานะ ไปไหนแล้ววะ
พอลูกค้าไปเปลี่ยนเนี่ย
มันกลับแล้วมั้งน่ะ
ขาโอ้แต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
มันไง
ตาชอบอะไรยังเก่งเนี่ย
บอท้าว่าเป้คิงพอสกอร์ฮะศูนย์หนึ่ง
เน็ตฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งพี่ให้มึงฆ่า พี่ให้มึงฆ่าไอเน็ต
Ultimate Warrior.
เอาหัวมงสักกำ
Smackdown.
โอเคจบไปแล้วคุณผู้ชมนะกับนาทีที่สิบห้านะครับสกอร์สี่ต่อสิบแปดนะฮะอ่ะจะหาคุณผู้ชมดิ
มุติฟัก
ครับบ๊ายบายครับ
เอ อเวลาเรา
มัน ครับ
เวลาผมเล่นนะทำไมครบสี่ห้าเนี่ยสี่ห้ายังไงก็แพ้ต้นเกมพวกผมเล่นดีอยู่แล้ว แต่จะแพ้ตอนเนี้ย <laughs> ตอนอหรือตอนอะไรวะเนี่ย ก็โอเคครับคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันตั้งนานผมก็ โอเคเนาะเฮ้ยเออโอเคคิดถึงคิดถึงก็เรื่องเสื้อเรื่องอะไรก็ถ้าครบหนึ่งหมื่นอ่า
คิดถึงคิดถึง
subscribe เดี๋ยวผมจะเอาเกมสนุกสนุกไปให้เล่นเนาะพอได้ก็หาผู้โชคดีห้าคนเนาะได้เสื้อไปผมบอกว่าเสื้อสวยมาก
เย้
แม่ขอพอชิมผมยังไม่ได้ดูเลย
ๆกูไม่ให้มึงอ่ะกูให้แฟนคลับกูกูไม่ให้มึงมึงเก๋ป่ะ
ขอพอ
ใจร้ายอ่ะดูดิดูดิ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ดูเดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์ของแฟนคลับเองแล้วกันนะอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมดิ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีแทนไอ้เน็ตนูบเลยนะ
ไอ้เก็บหมาเนี่ย หาเห็นทำงานรวมกันมาบ่คือพอนี่
<laughs>